โอเค กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Transformer Hero World Union Legend นะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ผมหา Iron Man กับ Spider-Man ไม่เจอนะ แต่ก็ได้มา2แบบสุดท้ายครับ ก็คือฮักนะ กับเทพเจ้าสายฟ้าทอ ส่วนฮักนี้ก็น่าจะเป็นรถไฟนะครับยังไงเป็นรถไฟ เนื้อวัสดุดีนะชุดนี้ อย่างแรกเลยคือเราก็ต้อง ดึงออกดึงหัวรถไฟออกมาด้านข้างนะครับ แล้วก็หมุนขานะ หมุนขาโดยจับขาข้างบนไว้ด้วยนะครับ แล้วมันหมุนนะนี่ไง แล้วเราก็ประกบเลย ประกบตรงนี้เลย ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าแน่นๆแต่ละข้อนี่แน่นมากเลย เท้านี้ก็พับเก็บเข้าไปเลยครับ ตรงส่วนแขนนี้เราก็ดึงขึ้นมาเลยครับ ตั้งขึ้นมาแล้วก็เก็บแขนไว้ข้างในด้วยนะครับ หมุนขึ้นมา ยกไหล่ครับ ยกไหล่ให้มันตั้งขึ้นมาเลย ยกไหล่ให้มันตั้งขึ้นมา แล้วก็ประกบหัวรถไฟเข้าด้วยกัน ส่วนตรงนี้ก็ประกบให้ชิดนะครับ ลักษณะคล้ายกระโปรงฮักนะ เก็บเลยครับ เสร็จแล้ว ส่วนขานี้ผมสไลด์ไม่ได้นะครับ คือขานี้มันสไลด์แล้วไม่ได้ ครับ อ่ะเวลาเปลี่ยนร่างกลับเป็นหุ่นเราก็ดึงออกมาครับดึงออกมานะ แล้วก็หมุน ดึงแขนลงมานิดนึง ดึงแขนออกมานิดนึง เสร็จแล้ว แยกกระโปรงออกมาด้วย อ้าวหลุดเฉยไม่เป็นไร ส่วนขานี้เราแยกออกมาหมดเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะแน่นสักนิดนึงครับ แยกออกมาหมดเลย หมุนขากลับมานะครับ หมุนขากลับด้านนะ จับขาบนยึดไว้ด้วยนะครับ แล้วไม่งั้นแล้วมันจะหลุดนะ ส่วนหัวนี้เราก็ต้องพับเก็บเข้าไปที่ขา ครับ เก็บเข้าไปที่ขา เสร็จแล้ว เหลือก็แค่ปลายเท้าที่เราต้องงัดออกมาครับ อันนี้รูเล็กไปนิดนึงนะ ผมขอใช้อะไรมาช่วยงัดละกัน ได้แล้วครับ เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าตั้งได้ไหม ขามันอ่อนมาก ตั้งได้อยู่นะ เอียงนิดนึง แต่สุดท้ายนี่ก็จะเป็นเทพเจ้าสายฟ้าทอครับ มาเป็นแบบรถยนต์นะ เหมือนกับซูเปอร์แมนกับแบทแมนนะครับ เหมือนกันเลย แต่ชุดนี้ แยกสีมาให้นิดนึง เนื้อวัสดุแข็งดีนะ ชุดนี้แข็งดี ก็ทำเหมือนกับชุดที่ผ่านมาเลย คือประกบตัวรถเข้าด้วยกัน ขาก็เก็บไว้นะครับ เท้าก็พับเก็บเลย เก็บให้มันชิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงส่วนหัว เดี๋ยวนะ ส่วนหัวนี้เราก็ดันฉากขึ้นมาครับ เก็บแบบนี้นะ แล้วก็ดันสไลด์ เก็บหลังคารถ ส่วนแขนนี้เราก็พับมาให้มันเป็นลักษณะคล้าย ท่อไอพ่นครับ เป็นลักษณะแบบเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ คือถ้ามีตาสัญลักษณ์สายฟ้าหน่อยก็โอเคนะแต่นี้ไม่มีอะไรเลยมันดูโล่งๆไปนิดนึง ง่ายๆนะเวลาแปลงร่างเป็นรถเวลาแปลงร่างกลับก็เหมือนกันนะครับง้างออกมาแล้วก็ หมุนมือออกมานิดนึง หมุนมือออกมานิดนึงแต่อย่าหมุนมากนะแล้วไม่งั้นมันจะหลุดนะครับหลังคาสไลด์ขึ้นมาครับแล้วก็งัดหัวออกมาครับ สุดท้ายก็แยก ตัวรถออกมาจะเห็นขา กางออกมาครับแล้วก็ เท้าก็แบออกมาครับ จัดท่าจัดทางให้ยืนได้ก็พอ ได้แล้วเสร็จแล้ว ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้นะ ขาดแต่ไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมนเท่านั้นเอง คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ